ครับโช้ค Ohlins เข้ามา service นะครับ ช่วงปลายปีก็จะคึกคักนิดหนึ่งนะอันนี้ CRF นะครับ เรียบร้อยนะครับ อันนี้มาใหม่นะครับ ใส่ KR นะครับร่องรอยความสึกหรอเกิดขึ้นนะครับ ก็ ส่งไปแจ้งเจ้าของรถเรียบร้อยนะครับ เจ้าของเพิ่งซื้อมือสองมานะครับ ก็ส่งมา service นะครับ เนื่องจากว่าปรับ rebound ไม่มีเสียงเลยนะครับ เงียบกิ๊บนะครับ ก็เดี๋ยวลองตรวจเช็คดูนะครับ ว่ามีอาการรั่วซึม ด้วยหรือเปล่านะครับ เนี่ยหมุนแล้วไม่มีเสียงนะครับ ไม่มีเลยนะครับ ครับโช้คของ KR นะครับ150นะก็ทำการ ถอดออกมาเป็นชิ้นเลยนะครับ เพื่อที่ทำความสะอาดนะครับ กว่าจะมาถึงขั้นตอนตรงนี้ก็ใช้เวลาพอสมควรนะผมบอกโช้คหนึ่งต้นเนี่ยผมใช้เวลา มากกว่า 2 ชั่วโมงนะครับ ผม รื้อคือรื้อนะครับทำความสะอาดก็ต้องสะอาดนะครับ ไม่ใช่แบบว่า มากอกไปกอกมาแล้วก็เสร็จนะครับ เราไม่ทำอย่างนั้นนะครับ เพราะว่า feeling ที่ได้มันจะ ไม่ใช่โช้คใหม่ 100% มันจะมีคราบขี้โคลนขี้เลนอยู่นะครับ คนทุกคนผมเชื่อว่า อยากได้มาตรฐานนี้แหละนะครับ แต่ว่าไม่พร้อมจ่ายนะ ผมขออนุญาตพูดตรงๆเลยแล้วกันนะครับ ถ้าคุณไม่พร้อมจ่ายคุณก็วัดดวงเอานะครับ ถ้าคุณพร้อมจ่ายนะครับ งานที่มันได้มาตรฐานแบบนี้นะครับ เหมือนโช้คเกิดใหม่เลยนะครับ เหมือนประกอบใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ งานที่ได้มันก็จะดีนุ่มนวลนะ โช้คก็จะได้ feeling นุ่มนวลแบบนี้นะครับ พยายามรักษาแกนโช้คให้ดีๆนะฮะ อย่าให้มีร่องรอยนะครับ อย่าให้มีตามมดนะครับ ล้างทำความสะอาดให้ดีนะครับ เดี๋ยวเราไปล้าง shim วาล์วนะครับ ตัวนี้ยางกันกระแทกไม่มีแล้วนะฮะ เดี๋ยวผมจะใส่ยางกันกระแทกเป็นแบบ ทดแทนให้นะครับ เนี่ยเป็นยางจริงๆนะแข็งนะครับ จะไม่ฉีกขาดอีกเลยตลอดชีวิตอายุโช้คนะครับทำความสะอาด shim วาล์วเสร็จแล้วก็นำมาประกอบกับนะเราทำการไขท่อนะครับ ครับพามาดูน้ำมันนะครับ น้ำมันใหม่กับน้ำมันเก่าต่างกันลิบลับเลยนะครับ น้ำมันเก่านี่ดำมากนะครับ ถ้าเปลี่ยนใหม่ก็จะนุ่มนวลนะครับครับนี่ก็เป็นโช้คที่เรา service เรียบร้อยมาฟังเสียงจังหวะการปรับ rebound กันนะครับ ซึ่งตอนแรกไม่มีเสียงเลยนะฮะ ดังทุกรอบทุกคลิกนะครับ หนักแน่นนะครับ เดี๋ยวลองกดดูนะครับ ปล่อยครับ โช้คจะยืดตัวขึ้นช้ามากนะฮะเดี๋ยวเราจะเปิดจังหวะ rebound นะครับโช้คจะยกตัวขึ้นนะครับ ก็เร็วขึ้นตามจังหวะที่เราปรับจังหวะ rebound นะครับ เดี๋ยวเราจะเปิดจังหวะ rebound ให้มันเยอะๆนะครับ จะได้เห็นความแตกต่างนะครับ กดครับ ปล่อยครับปึ๊บโช้คก็ยกตัวขึ้นอย่างเร็วนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรานำไปล้างแล้วก็ประกอบสปริงก็พร้อมที่จะส่งกลับได้นะครับ ครับก็ service เรียบร้อยนะครับสำหรับโช้ค Ohlins KR150 นะครับเพื่อนไม่ได้ใช้ KR อยู่นะครับ ต้องการที่จะ service นะครับ หรือต้องการจะปรับสายอะไรก็ส่งมานะครับ บางคนซื้อมาแกะกล่องนะครับ ไปคลายน็อตนะปี๊ดเลยเรียบร้อยนะครับ ส่งมาหาผมก่อนนะครับ แล้วอยากจะปรับสายปรับอะไร mark เอาไว้นะครับ ต้องการสายองศาเฉียงเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับ จะได้ไม่ต้องไปเสียเงินแพงนะครับ ไม่งั้นถ้าน้ำมันมันพุ่งออกไปแล้ว โช้คมันจะทำงานได้ไม่ดีเหมือนเดิม สนใจงานมาตรฐานประมาณนี้นะครับ ก็ส่งมานะครับ Banna Garage นะครับ ใช้เครื่องมือ นะครับของ Ohlins นะครับ แล้วก็น้ำมันโช้ค Ohlins นะครับทำให้โช้คกลับไปเป็นโช้คใหม่แกะกล่องได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ